ครับเราจะมาลองยันม่า 3TNE74 20 แรง โอ้ตัวนี้ก็สภาพนางฟ้าให้ท่านลูกค้าไปอีกครับเกรด A ไม่มีแกะไม่มีเปิดครับเดิมๆดูความสวย รอยเสียยังน้ำตาลน้ำตาลอยู่เลยดูน็อตยังไม่มีสนิมครับไม่มีขยับน็อตไม่มีขยับ เหมือนเดิมทางร้านเราติดเครื่องเราก็จะผ่านน้ำให้เหมือนเดิมครับนี่ test น้ำ test ลองน้ำให้ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ไว้บนเครื่องดีไม่ต้องไปแยกมันไป เร่งได้ปกติ วันเงินไม่มีเลยครับ เนี่ย โอ้ครับ ดับเครื่องแล้วนะ แล้ว ยอดครับ ไป นะครับ โอเคครับ แล้ว เดินยาวไป นี่มีขาดับ นี่มีขาดับนะครับดับนี่เลย แรงเบี่ยงแรงอัดสุดยอดจริงๆนี่ขาคันเร่งนี่ขาดับนะครับเดี๋ยวครับ